ถ้าเราขยับวัตถุแล้วมันขยับแบบนี้ลองสังเกตนะครับ เห็นไหมมันจะวิ่งไปแบบดึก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 แบบนี้เลย นะมันจะรู้สึกว่ามันไม่ smooth อ่ะมันเหมือนกับว่ามีแม่เหล็กอะไรไปดูดดูดอยู่สักอย่างนะฮะ ที่ทำให้เรารู้สึกขัดตาวิธีแก้ไขปัญหาอันนี้นะครับตามมันเลย กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ลาคนเดิมเพิ่มเติมคือสาระ graphic นะฮะจะมาแก้ปัญหานี่ครับ นี่เห็นไหมเวลาขยับวัตถุแล้วมันรู้สึกว่ามันดึกดึกดึกมันไม่อิสระมันไม่ smooth นะฮะเพราะว่ามันติดตรงนี้นั่นเองวิธีแก้ปัญหานะครับ View เลื่อนลงมานี่ครับ snap นี่ปัญหามันอยู่ตรงคำว่า snap เนี่ยครับ snap grid snap pixel snap point พวกนี้เลย นะ3ตัวนี้ให้เรานะครับทำการเอาติ๊กถูกออกจาก snap ทั้งหมดครับถ้า snap grid เนี่ยมันหมายถึงว่า ไอตัว object นะครับหรือว่าตัวเส้นผ่านเนี่ยมันจะวิ่งไปหาเส้น grid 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 อย่างเงี้ยมันเลยมีลักษณะแบบดึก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 ยังไงครับถ้าเราไม่มี snap นะฮะมันก็จะไม่มีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเราเอา snap grid ออกครับปุ๊บ แล้วลองขยับดูฮะ เห็นไหมการขยับมันก็จะ smooth นั่นเอง เห็นไหมก็จะอิสระมากขึ้นครับ เช่นเดียวกันครับอันนี้ point นะฮะ point ก็จะเป็นหน่วยที่เล็กลงมาอีก pixel ก็จะ เล็กลงไปอีกนั่นเองเอาติ๊กถูกออกให้หมดเลยและเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองครับ เห็นไหม smooth เลยอยากขยับไปยังไงก็ smooth ได้เลยนะฮะ หรือว่าถ้าเราเอาติ๊กถูกตรง snap pixel นะครับลองติ๊กถูกครับปุ๊บแล้วลองขยับดูอีกครั้งหนึ่งฮะ ลองสังเกตนะครับลองสังเกตตัวเลขนะฮะลองสังเกตตัวเลขนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู ลองสังเกตตัวเลขนะ นี่แกน x แกน y ใช่ไหมเราขยับไปทางซ้ายปุ๊บ ขยับไปทางขวาเห็นไหมมันจะไปทีละ1พิกเซลครับการขยับ เพราะว่ามันเป็นการ snap pixel นั่นเอง นี่คือ snap pixel นะฮะส่วน snap grid เอา snap pixel ออกก่อน แล้วก็มาที่ติ๊กถูกที่ snap grid แล้วลองคลิกขวาครับเลือก show grid อันนี้คือเส้น grid นะฮะพอ show grid แล้วมันจะมีเส้น grid ขึ้นมาแล้วเราก็สร้างวงกลมขึ้นมา สักหนึ่งอันนะครับเมื่อกี้ผมได้ติ๊กถูกที่ snap grid นะ นี่ snap grid view snap grid มันจะวิ่งไปทีละ grid ครับ grid ก็คือ1ช่องครับ1ช่องคือ1 grid นั่นเองลองขยับดูฮะเห็นไหมมันก็จะวิ่งไปทีละ1 grid 1 grid 1 grid แบบนี้ นั่นเองนะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงขยับแล้วมันรู้สึกมันดึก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 นะฮะเพราะมันมีติด snap อยู่นั่นเองก็แค่เอา snap ออกนะครับก็เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
กดติดตามและสั่นกระดิ่งเลยประโยชน์เกี่ยวกับด้าน graphic เพียบเลยครับ